สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมผ่านมาเส้นจะไปศรีรัตนะเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ศรีรัตนะครับผมจากอ่า
ลงเฟซให้หน่อย
จาก เส้นหลัก
เผื่อใครก็ได้นั่นไง
ที่แยกจากอ่ากันทะลักมาครับผม
จะได้ เหมาเป็นรถกระบะ
ครับ อันนี้คือปลูกกี่เดือนครับป้า
ดู
สี่สิบห้าวัน
ใช่
ประมาณ
ก็ได้ตัด
อ่าสี่สิบห้าวันตัดครับผม
แอไม่เอา
อ่าอันนี้เป็นต้นข้าวโพด
ไม่มีแอะ
เออแต่เมียพันไม่มีแอ
อืม
สี่ห้าวัน
ห้าสี่สิบห้าวัน
แต่พันมีแอะก็มีแต่ถ้าจะเอาไว้มันก็มีอยู่มัน
เหรอ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เป็นผักมันจะ กินได้
อ่ามันไม่เป็นฝักอันนี้สี่สิบห้าวัน มัดละเท่าไหร่นะป้า
ไหน
เนี่ย
สิบห้ามัดร้อย
สิบห้ามัดร้อยครับผม ก็เอ่ออันนี้เป็นข้าวโพดสำหรับเลี้ยงวัวโดยเฉพาะเลยครับท่านผู้ชมก็ถือว่าอ่า
บางทีมันก็ไม่แน่หรอกบางทีหญ้ามันเยอะก็สิบสามสิบสอง
อ๋อบางทีหญ้าเยอะก็สิบสามสิบสอง
ถ้าหญ้าเยอะก็สิบสาม ถ้าหญ้าเยอะมันก็สิบห้าถ้าหญ้าไม่เยอะมันก็แล้วแต่บางวัน
อืม ครับอันนั้นคือเป็นต้น
ใช่
ต้นนี้คือเอาไปให้วัวกินหรือว่าเอาไปปลูก
เอาไปปลูก
อ๋อเอาไปปลูก
เอาไปปลูกก็จะออก
อ๋อครับคือนั่นคือที่เขากำลังเลาะใบมันออกใช่ไหม
ไม่อันนี้หญ้าหวานนี่
อ๋อหญ้าหวานหญ้าหวานเขาขายยังไง
ก็เป็นมัด
เดี๋ยวก่อนหญ้าหวานอิสราเอลหรือเปล่า
ใช่
มัดเท่าไหร่
มัดละสิบบาท
มัดละเท่าไหร่นะ
ก็ลองเข้าไปดู
มัดละสิบบาท
มัดละสิบบาทอ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย
ที่จะเสีย เข้า
นี่นี่
ไปถ่ายดูก็ได้
ครับ
ร้อย
ครับ ครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล อันนี้ปลูกประมาณกี่กี่เดือนหรือว่าถึงเดือนไหม ที่ตัดเนี่ย
มันแต่มันยากออกหน่อยแต่มันออกมันก็ออกสวยดีได้ละ
อ๋อ ครับช่วงช่วงนี้มันหน้าแล้งเนาะ
ต้อง ตัด ค่ะตัดนี้อันนี้สามท่อนเลย
น้ำมันจะน้อย อ๋อก็คือเอาไปปลูกใช่ไหม
จ้ะ
ครับผม
ถ้ามันได้ออกมันก็สวยดี
ก็ เมื่อเมื่อก่อนนี้ผมเคยปลูกแต่ทีนี้ห่านมันไปกินหมดไปกินทุกวันเลยมันชอบมากกินจนไม่ไม่เกิดเลย
เออ ไม่เหลือเลยแล้ว
กินจนตอตายไปหมดเลย
ถ้ามันได้ <laughs> ก็เอาอะไรผ้าล้อมไว้
ก็นั่นแหละก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันนั่นคิดว่ามันจะแตกออกอีกที่ไหนได้มันไปเล็มทุกวัน
มันกินทุกวันมันขึ้นไม่ได้มันก็ตาย <laughs>
ห่านมันชอบ ตาย ห่านมันชอบมากเลย
ไก่ก็กิน
ไก่ก็กินครับผมอืม
ไก่ก็กิน
โอ้ดีก็ผมเห็นเขาปลูกข้าวโพดขายแล้วก็หญ้า อันนี้มันเป็นเส้นจากอ่ากันทะลักไปรัตนบุรีเนาะ
ไปสีเกต
เราไปศรีเกต ครับผม
อยู่ไหนนี่
ผมอยู่ลพบุรี
ลพบุรี
ครับมาจากลพบุรี
ลพบุรี
ครับ เคยไปเที่ยวไหม
ใส่ให้เพิ่นสองถุงไปเลยฮะอันร้อยหนึ่ง
ใส่ให้เยอะๆไปมาถึงที่แล้ว
รู้ไหมทำไมไฟหลอกเขียนว่า
<laughs>
พี่น้องอยู่นั่นเลย
อ๋อพี่น้องอยู่นั่น อ้าวแล้วไม่ไปเที่ยวหาเขามั่งอ่ะ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
มีเวลาจะไปเลย
ครับ และไอ้ส่วนใบมันนี่ขายหรือยังไงครับหรือว่าเขาเอาไปเลี้ยงวัว
วัวก็มี
อ๋อเลี้ยงวัวตัวเอง
จ้ะ
เออก็ดีเนาะมีอาชีพเสริม ปลูกมันด้วยหรือเปล่าครับแถวนี้
มันคนปลูกเขาก็ปลูก
อ๋อคนปลูกเขาก็ปลูกเพราะว่าเห็นต้นมันเขาตั้งอยู่
แถว จ้ะ
ครับนึกว่าป้าทำด้วย
ป้าไม่ได้ปลูกเลย
เลี้ยงวัวไว้เยอะไหมครับ
โอ้ยงัวสองตัวเอง
อ้าวทำไมเลี้ยงน้อยจัง
<laughs>
อ้าวหญ้าก็ปลูกเองแทนที่จะเลี้ยงสักสิบยี่สิบตัว
โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วได้ ตัดหญ้าด้วยดิ
อ๋อตัดหญ้าขายด้วย อันนั้นมันเก็บได้นานไหมฮะ
ไหน
นั่นน่ะที่ต้นปันเอาไปน่ะ
เอาไปนี่ก็ไปรดน้ำ
นาน
อ๋อรดน้ำ
รดน้ำไว้
นอนแบกระดินเลยได้ไหมแล้วก็รดน้ำ พอมันแตกตาขึ้นมาเราก็ตัดตัดตัดไปปลูกได้ไหม
ได้
เนาะ เพราะคราว
ตัดตัดไว้เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำรดไว้ออกดี
ครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเคยเอาไปปลูกแล้วห่านมันกินหมดเลยมันชอบมาก
โอ้ยไก่ก็เหมือนกัน
ใช่
พวกเขาเอาไปเลี้ยงไก่ตี
ครับ หญ้าหวานอิสราเอล มันต่างจากหญ้าเนเปียไหม
มันต้มแค่นี้แหละ
หรือทรง
อันนี้วิตามินมันจะเยอะกว่า
อะไรนะ
วิตามินมันจะเยอะกว่า
อันนี้ได้เยอะกว่าหญ้าเนเปีย
จ้ะแน่แน่แน่อย่าไปเหยียบ
รายได้เป็นยังไงมั่ง ดีไหมนี่ปลูกไว้กี่ไร่
ปลูกเจ็ดไร่แล้วปลูกเยอะเราไม่ทัน
อ๋อเอาไม่ทัน
อันหน้านี้มันจะขึ้นเร็ว
อ๋อ
ถ้าหน้าหนาวมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ๋อหน้าหนาวไม่ค่อยขึ้น แล้วไอ้ที่ตัดไปแล้วนี่เขาขายยังไงล่ะใบมันอะ
ไหวไหม
เป็นกิโลหรือ
มันละสิบบาท
ออกมาละสิบบาท อืม ดีนะมีรายได้ทั้งปีมั้งเนี่ย แม้น่าจะเลี้ยงวัวเยอะๆ ปลูกหญ้าตัดขายตัดให้วัวกิน
โอ้จิบนี่ทำอะไรก็ไม่ถนัด แต่อีกถุงนึงที่จะต้องถุงอีกคนเลย มาธุระหรือมาอะไร
เอาต้นมันมาส่งลูกค้า
ต้นมัน
จากลพบุรีมานี่ แถวนี้เขาก็ขายเยอะแต่คนละพันกัน
มันอะไร
แถวนี้เห็นเขาขายห้วยบงเก้าศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง ครับ
แปดอันนี้แปดหนึ่งเหรอ
อันนั้นระยองเก้าเก้า ครับ คนละสายพันธุ์กัน
ถ้าเราเอามาส่งแบบนี้เราคิดยังไง
ก็รถเหมานะ คิดเป็นรถเหมาแล้วก็ร่วมกันสมมุติว่าลูกค้าอย่างสายนี้ก็มีบุรีรัมย์แล้วก็มี ศรีเกษ สุรินทร์เงี้ยมาด้วยกันได้ครับผม
ตัดเอาใส่กระสอบไว้เอาน้ำลดนี่
ครับ
สี่ห้าวันก็ออกแล้ว
อ่า
แตก
จะเอาไปปลูกเพราะว่าขนาดหญ้าที่บ้านไม่ได้ปลูกมันยังงามเลย
เออถ้าปลูกมันจะสวยเนาะ
นะ
ดินอะไร
ดินดำ
ดินดำ
นะ
ดินดำมันจะงาม
ครับ นี่ดินทรายแดงใช่ไหม
ดินแดง
ดินแดง
เขาเรียกดินแดง
ครับ ดินแดงนะปลูกมันงามดี
งามอยู่
ครับ โอ้นี่ปลูกครั้งเดียวก็ตัดได้ตลอดเลยสิ่งนั้นเนี่ยใช่ไหม
เออ ตัดได้ตลอด
ก็ใช่ดิตัดแล้วก็แตกอีกตัดแล้วก็แตกอีกโอ้ลงทุนครั้งเดียว
สองสามปี นี่ยายปลูกสามปียังเยอะเลย
โอ้นั่นแหละปลูกมาตัดปลูกครั้งเดียวตัดได้สามปี
ตัดได้ตลอดเลย
โอ้ตัดได้ตลอดแหละเนาะยิ่งยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็ยิ่งงามตัดไม่ทันเลยล่ะดูแล้ว
เออถ้าใส่ปุ๋ยมันจะสวยดีงามดี
อ่า นั่นแหละถึงบอกให้เลี้ยงวัวสักยี่สิบตัว ก็จะได้ไปปลูกแล้วคราวที่แล้วผมปลูกไว้แล้วมันตายไปก่อน ข้าวโพดเขาก็คงได้ดีอยู่มั้งเนาะสี่สิบห้าวันตัดสี่สิบห้าวันตัด
อันนี้ก็คงเลี้ยงสัตว์ไม่นานหรอก
อ่า
ประมาณเดือนกว่าๆ
เอาทำทำไอ้อะไรนะถั่วลิสงใช่ไหมถั่วดินใช่ไหมถั่ว
ตัวดินก็ทำ
งามดีไหม
อ่า
ได้ได้กี่ตันต่อไร่อ่ะ หรือ
อุ้ยถึงตันไอ้ปลูกปลูกหน่อยเดียวเองไม่ได้ปลูกเยอะ
อ๋อ ปลูกหน่อยเดียว เอา อ่ะ ได้เลย ก็อ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นผมกลับก่อนนะครับป้า
จ้าจ้าโชคดีโชคดี
ครับสวัสดีครับ
แค่โลละเก้าสิบเขาบอกไม่ขนาด
เม็ดมันโลละเก้าสิบเหรอเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ใช่ จ้า
ไม่เขาเรียก
ปู
ไม่อันนี้เขาเรียก
ชื่อพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไร
ข้าวโพดเนี่ย
นะ
ข้าวโพดเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อาหารสัตว์ค่ะ
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อาหารสัตว์ ไม่แล้วไอ้ไอ้ที่ที่เราเอาฝักกับไอ้นี่มันต่างกันยังไง
ฝักมันก็ใช้เวลานาน
หรือว่าอันเดียวกัน อ๋อฝักมันใช้เวลานานแต่อันนี้สี่สิบห้าวันเราก็ตัด
ฝักฝักมันก็เก้าสิบกว่าวันนู่น
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันก็
ให้วัวเร็ว
พอเราจะให้มันแห้งเร็ว
ครับผม อืม ครับ
เก็บเกี่ยว
รายได้ดีเนาะอย่างเงี้ยผมว่า
ก็พอพอได้อยู่
เนาะ ครับ
หรือเผื่ออยากจะไปทำมั่งไง
อ่านั่นแหละก็คิดอยู่เหมือนกันแหละครับผม
คิดอยู่อะ ทำหลายๆอย่างไงพี่
อ่าเดี๋ยวผมไปก่อนครับผมถ้ายังไงก็ ฝากขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านที่ติดตามนะครับผมก็อันนี้พอดีผ่านมาทางกันทรลักษ์จะไปศรีสะเกษครับผม ก็เห็นหญ้าแล้วก็เห็นอาชีพที่เกษตรกรทำแล้วก็ เลยแวะถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชม
เขาเรียกอะไรบ้านเนี้ย
ตำบล
สายยาว
ตำบลเสียยาวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลไสยาว อ๋อตำบล
ตำบล ตำบลทุ่งบ้าน
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
บ้าน